สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผม Mi Air Pump วัน เอส นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม นี่ครับผมตัวแพ็กเกจนะ นี่ฮะแพ็กเกจของผลิตภัณฑ์เรามาดูกันข้างในครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเนาะเปิดออกมาครับอย่างแรกที่เจอเลยนี่ซองนะฮะ เป็นซองผ้าเนาะเอาไว้ใส่ตัว ปั๊มนะครับผมอันนี้แถมอะไรมาเอ่ย อ่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นหัวจุกแปรงนะครับผม เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่าอันนี้เป็นหัวเสียบลูกบอลนะฮะแล้วก็หัวแปรงอีกทีเนาะหรือว่าไซส์ขนาดไม่เท่ากันสูบลูกบาสลูกบอลได้ แล้วก็ในซองนี้ก็จะมีเนี่ยฮะ ช่องเล็กๆเอาไว้เก็บหัวแปรงนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ต้องไปเบียดเสียดกันข้างในกับตัวปั๊ม โอเคไปเราไปดูกันต่อครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่าตัวปั๊มตัวปั๊มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดึงออกมาแล้วครับนี่โอเค ก็มาดูกัน อ่านี่ครับตัวปั๊มนะฮะ รูปทรง สีดำฮะงานอย่างดีเนาะ แล้วก็มีคู่มือมาให้ฮะแต่ตัวคู่มือรู้สึกว่าจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับผมถ้าใครต้องการอ่านก็ลองหาแอปมาแปลดูเนาะ นี่ฮะก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของตัวปั๊มเนาะโอเคไป เรามาดูตัวเครื่องดีกว่าว่าทำอะไรบ้าง โอเคครับผมเราก็มาดูตัวปั๊มกันนะฮะนี่ถ้าดึงสายออกก็คือการเปิดเครื่องนะครับผมตัวนี้ก็จะเซต default ไว้นะครับที่อ่าสามสิบห้า พี เอส ไอ นะ แล้วก็สามารถเลือกโหมดว่าเป็นจักรยานรถจักรยานยนต์รถยนต์ได้ครับผมหรือว่าเป็นลูกบาสก็ได้นะครับ โอเคนี่อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดดูอ่ะเป็นรถยนต์ใช่ไหมอันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ นี่เปลี่ยนเป็น พี เอส ไอ ฮะเราคุ้นเคยกันปรับขึ้นลงได้ครับผมว่าจะเอากี่ปอนด์ โอเคฮะ นี่กดตัวนี้ก็จะเป็นการทำงานของมันนะครับผม อ่า โอเคถ้าจะปิดเราก็แค่เสียบมันกลับเข้าไปครับ ฮึบ อ่าโอเคนี่ก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องนะครับผมดึงสายออกเปิดนะฮะเสียบสายเข้าปิด แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟฉายด้วย กดตอนนี้จะยังไม่ออกนะครับผม เราต้องเปิดตัวเครื่องขึ้นมาก่อนอ่าแล้วเราถึงจะเปิดไฟได้ครับ อันนี้ข้อดีของไฟก็เอาไว้ตอนกลางคืนนะเปิดไฟเราก็ส่องเนาะ แล้วเราก็เสียบหรือจะเป็นไฟฉุกเฉินตอนกลางคืนก็ได้กระพริบกระพริบให้คนอื่นรู้ฮะ โอเคคร่าวๆนะครับผมการใช้งานตัวเครื่องก็ไม่ซับซ้อนมากครับ อันนี้เป็นช่องดูดลมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆมีนะครับผม ส่วนรูด้านล่างก็จะเป็นรูสายชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็น Type C ครับนี่ครับ นี่รู Type C เลย โอเคเบื้องต้นก็จะมีเท่านี้ครับ ไปนะครับผมก็จะเป็นการใช้งานจริงเนาะเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาจุกลมแป๊บนึงนะครับ อันนี้เติมลมล้อมอเตอร์ไซค์นะครับผม ปึ๊บ เปิดออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัวเครื่องครับ เปิดเครื่อง เอาเข้าไปเสียบกระจุกฮะ ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะ นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ฮะ ปรับเป็นแบบ พี เอส ไอ ครับ ผมเติมล้อหลัง สามสิบห้า เนาะ เอาไว้เผื่อสายแบกนิดๆครับ โอเค แล้วก็เอาไปเสียบที่จุกลมฮะ แล้วก็หมุนล็อกไว้เลย ตัวเนี้ยเวลาเราเสียบเข้าไปอ่ะ มันก็จะบอกนะครับว่าล้อเราตอนเนี้ยมีลมยางอยู่ประมาณเท่าไหร่ จากในคลิปนี้ก็เหลืออยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ผมก็จะกดนี่ฮะให้มันทำงาน มันก็จะเติมไปจนถึง อ่า สามสิบห้า พี เอส ไอ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เติมมาที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ หากถูกใจขอบพระคุณมากๆครับ